สมัยที่เป็นจังหวังสอนนั่นเอง เดี๋ยวคงจะให้ท่านทั้งสองท่านนี่มาเล่าว่าเป็นมายังไงโดยเชิญพี่อีทมาเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่สัมผัสกับทั้งสองท่านมาเกริ่นนำนิดนะครับเชิญ
อันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะสำหรับวันนี้จารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยว่า มีคนไทย ท่านหนึ่งและกลุ่มหนึ่งได้คว้าเอาอดีต กลับมาให้พวกเราได้เห็น ได้ฟังนะคะได้รู้จัก ท่านมาอย่างแปลกวันหนึ่งท่านโทรศัพท์มาที่มูลนิธิ แล้วก็บอกว่าได้เบอร์โทรศัพท์จากคุณหมื่นแผ่นนะคะแต่ว่าท่านเป็นนักสะสมแผ่นเสียงซึ่ง สะสมไว้ไม่จะเพียงดนตรีไทยดนตรีสากลทั้งคลาสสิกดนตรีไทยประเภทลูกทุ่งลูกกรุงมีหมดเลยทุกอย่างเลยแต่เฉพาะดนตรีไทยที่เป็นคลาสสิกหรือว่าเป็นดั้งเดิมของเราเนี่ยก็นับพันแผ่นในจำนวนนั้นมี เพลงของนายสอนจางวังสอนและหลวงประดิษฐ์ไพเราะสามระยะ ผู้ที่ได้ฟังและก็มีความประทับใจและก็ได้เป็นเพื่อนสนิทของท่านนะคะขอแนะนำทั้งสองท่านเลยผู้ที่เก็บแผ่นเสียงคือคุณธงชัย จารุพรชัยค่ะ และเพื่อนของท่านท่านหนึ่งคืออาจารย์ธนืศร์ศรีกลิ่นดีขอเชิญสองท่านเป็นพีเจอธิบายสิ่งที่ท่านสะสมไว้ขอบคุณมากค่ะ
ผมเองมีความใกล้ชิดกับท่านมาตั้งแต่เด็กๆนะครับโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าอาจารย์ที่สอนดนตรีผมคือคุณครูทองดำสิ่งภิกษุนี้เป็นหลานของคุณครูพริ้งนะครับครูพริ้งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ หลวงประดิษฐ์อีกคนหนึ่งครับมารู้ตอนหลังเพราะว่า ฟังทางดนตรีของทางหลวงประดิษฐ์ไพเราะนี่มันรู้สึกใกล้ชิดแล้วก็ มันรู้สึกใกล้เคียงกับที่เราเป็นมานะฮะรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ประทับใจนะฮะ เผอิญ เล่าข้ามมาเลยนะฮะผมก็มา ทำงานเกี่ยวกับดนตรี บางท่านคงจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะฮะ แล้วก็มารู้จักกับคุณธงชัยนะครับเป็นเวลา 20 ปีได้มั้งครับ ก็รู้จักคุณธงชัยนี่ทำธุรกิจขายเครื่องอะไหล่ซึ่งไม่เกี่ยวกับดนตรีเลยนะครับ บางท่านบางวันไปเห็นแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงครับขายอะไหล่เหล็กอะไรต่ออะไรนี่ไปได้นะครับ ไม่แพงนะครับแต่ขายไม่หยุด ผมว่าผมมี ข้อมูลเยอะนะฮะพวกแผ่นเสียงซีดีอะไรไปถึงบ้านคุณธงชัยแล้วตกใจเลยยอมเลยนะฮะ
เพลงเนี่ยเริ่มอ่อนหวานมากขึ้นในยุคพระประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยเพลงจะบังคับทางมากนะฮะแล้วก็เรื่องการตีระนาดท่านเปลี่ยนวิธีตีเพราะโบราณจะตีระนาดแบบ ตีลูกชัดๆห่างๆอย่างที่ ใครไปอ่านสารสมเด็จจะอยู่ในเล่ม3นี่ไงเนี่ยเมื่อพูดถึงพระสนอดุริยางค์ขุนเณรตีระนาด ตีแบบนั้นคือ ตีใช้กำลังแล้ว
ท่อนที่เป็นท่อนสามเป็นโยนนะฮะเป็นโยนที่อยู่ในสำเนียงที่เราเรียกกันว่าสำเนียงชวานะครับเพิ่งไปเหลือบดู วันเดือนปีที่อยู่บนเวทีนั้นเราก็ขนลุกสู้เลยนะครับ
100 ปี
100 ปีที่ผ่านมานะครับ 2451 90 ปีที่ผ่านมา
50 ปีที่ผ่าน
วันนี้วันเกิดของคุณครูบรรเลงของเรานะครับ
นั่นน่ะชวา คุณแม่
เมื่อ 90 ปีที่แล้วเป็นวันที่คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียหรือเกาะชวาในอดีตแล้วก็ท่านสมัยนั้นคือตามเสด็จสมเด็จวังบุรพาไปแล้วในประวัติว่าท่านได้จดจำสำเนียงเพลงพื้นบ้านอินโดนีเซียไว้มากแล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นเพลง
ในปีที่คุณตาไป แม่ก็
ไทยสำเนียงชวาเมื่อเช้านี้เราได้ยินเพลงอูเซนซอกนะครับน้อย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 เพลงนี้เป็นเพลงที่ต่อเนื่องจากตรงนั้นในภาษาดนตรีไทยเราเรียกกันว่ายะวาใหม่นะยะวาใหม่ ตรงส่วนที่เป็น ยะวาใหม่ ท่านนำเอามา สอดใส่ไว้ในช่วงของเพลงทยอยนอกตอนที่มีการปล่อยโยนนะครับธรรมดาแล้วทยอยนอกในท่อนสามนั้นจะมี การอนุญาตให้นักดนตรีต่างๆนะวงต่างๆใครมีอะไรแปลกๆที่อยู่ในสำเนียงที่พอที่จะลงในเพลงทยอยนอกได้ก็เอามาใส่นี่เป็นเรื่องของทั้งการบันทึกการเดินทางของคุณครูเป็นเรื่องของการบันทึกการสร้างสรรค์ในการเล่นเพลงไทยที่เราไม่เคยมีการแทรกสำเนียงชวาเข้ามาก่อนเลยนอกจากนั้นยังเป็นบันทึกเรื่องของการ บันเก็บตัวอย่างของเสียงนะครับที่เป็นฝีไม้ลายมือซึ่งเราเชื่อกันว่าเป็นฝีมือระนาดของท่านเจ้าของเพลงตีเพลงนี้เองรสชาติความอร่อยความสนุกความลึกซึ้งที่อยู่ในแผ่นเสียงนั้นคงจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ถ้าไม่เกรงใจนะครับมานั่งกันใกล้ๆได้ยินเสียงสู้ๆซ่าๆตรงข้างหน้ามันมีเสียงที่ลอด เสียงระนาดเอกระนาดทุ้มเสียงกลองสองหน้าออกมาอีกเสียงความรู้สึกต่างๆที่มันอยู่ในวงนะครับมาทำธรรมดาแผ่นเสียงมันคง